ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงแรมธรรมดาสำหรับการพักผ่อนหรือร้านอาหารติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แต่ที่นี่คืองานศิลปะชั้นเอกที่มากด้วยคุณค่าทางงานสถาปัตยกรรมที่สวยงาม และที่นี่ก็คือ Amdaeng Bangkok Riverside Hotel ครับ เป็น boutique hotel ขนาดเล็กในย่านคลองสานซึ่งโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมสีแดงเลย ซึ่งสีแดงก็จะแทรกซึมอยู่ในบรรยากาศในการตกแต่งภายในทั่วทั้งอาคารเลยครับ ทางเข้าด้านหน้านะครับก็จะมีสระว่ายน้ำที่ดูแปลกตามากเลย โดยเฉพาะ detail ที่ขอบตัวสระเนี่ยก็เป็นการหยิบเอารูปแบบของโอ่งน้ำโบราณมาใช้ในการดีไซน์นะฮะจนได้รับยกย่องจาก booking.com นะฮะว่าเป็นสระว่ายน้ำที่สวยแล้วก็โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยทีเดียว ภายในล็อบบี้นะครับก็จะตกแต่งด้วยบรรยากาศที่ย้อนยุคนะฮะแต่มีความร่วมสมัยนะครับผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างไทยจีนตะวันตกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวเลยทีเดียวครับและเมื่อเราได้ย่างก้าวเข้ามาในล็อบบี้แห่งนี้นะครับบริกรก็จะนำ welcome drink ออกมาต้อนรับเรานะครับที่ผมลองชิมดูแล้วเนี่ยโอ้โหประทับใจมากเลย